สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นแนะนำคุณลูกค้า เป็นเริ่มแรกเลยเราก็มาดูเป็นโปรโมชั่นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ พร้อมยางใส่รถอีโคคาร์ซิตี้คาร์ได้นะคะ ตรงนี้เรามีจัดโปรโมชั่นลายล้อเป็นแบรนด์ Cosmis แล้วก็แบรนด์ Naya นะคะจากปกติราคาจะอยู่ที่ชุดหนึ่ง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เราจัดโปรเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เป็นเซ็ตพร้อมยางชุดของยางไทยเราเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของ Goodyear นะคะ ตัวนี้เลยเป็นลายนุ่มเงียบนะคะ ก็จัดชุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็ที่สำคัญเลยนะคะ แบ่งจ่ายได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ บัตรธนาคารกรุงศรีกรุงไทยกสิกรนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้เป็นขอบ สิบห้า ส่วนลายล้อแม็กยังมีอีกเยอะ ลูกค้ามาเลือกเพิ่มเติมที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะ ต่อมาก็จะ ต่อมาเราก็จะมาดูเป็นโปรโมชั่นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด ใส่รถ อีโคคาร์ ซิตี้คาร์ได้นะคะ เป็นแม็กพร้อมยางโปรโมชั่นถูกๆมากเลยนะคะ จัดพร้อมยางอยู่ที่ชุดหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ สนใจก็เข้ามาดูหรือว่า inbox เข้ามาในเพจของทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์ได้ค่ะ ต่อมาเป็นขอบ สิบแปด นะคะสำหรับรถกระบะหรือไม่ก็รถ เอส ยู วี ตัวสูง รถกระบะตัวเตี้ยตัวสูงใส่ได้เลยค่ะ ขอบ สิบแปด ทางร้านจัดโปรโมชั่นทำสามแถมหนึ่งสบายๆเลยนะคะ วงละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สามแถมหนึ่งค่ะ แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สาม เดือนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดมีบัตรเครดิตของธนาคารกรุงศรีแล้วก็กรุงไทยใช้โปรโมชั่นนี้ได้เลยค่ะ ขยับมาอีกเซตหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขอบ สิบแปด สำหรับรถ อีโคคาร์ ซิตี้คาร์ที่อยากจะแต่งเต็มๆนะคะ ใส่ได้นะคะ ทางร้านเรามีล้อให้คุณลูกค้าเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างเป็นแบรนด์ Naya นะคะ สีสวยๆเลยนะคะไฮสี black chrome สวยหรูเลยนะคะ ตัวนี้ Naya Dagger เลยนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะออกเป็นสปิริตดุๆนะคะ ลองมาเทียบดูค่ะ โปรโมชั่นชุดนี้ล้อสี่วง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อมาก็มาตบท้ายด้วยชุดของกระบะ สิบแปด ตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแบรนด์ของ Cosmis นะคะ เราทำโปรโมชั่นราคาแบบโคตรถูกเลยค่ะ พร้อมยางนะคะ ยางคุณลูกค้าเลือกสเปคได้ตั้งแต่ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด สอง สี่ ห้า ห้า สิบ สิบแปด แล้วก็ สอง ห้า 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 สิบ สิบแปด นะคะ ชุดหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แถมยังผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย สาม เดือนค่ะ แวะเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ทางร้านเรามีเปิดบริการทุกวันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์หรือโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก นะคะ สาม สอง ห้า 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 แปด สอง และ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง แปด ค่ะ วันนี้ก็ฝากโปรโมชั่นไว้ให้ลูกค้าหรือว่าแฟนเพจของเราได้ชมกันสนใจก็รีบๆมานะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.